ครับ มาพบกับผม ผอ.ศรีคือเก่าเนาะครับเนาะ มื้อนี้เป็น PE2 ครับ มาเบิ่งวิธีการล้างรถของรถแมคโครครับผม เป็นจั่งใด ผมสิพาท่านผู้ชมย่างไปเบิ่งใกล้ๆ เพิ่นล้างเสร็จหรือยังครับ วิธีล้างรถเพิ่น โอ้ เอี่ยมขนาดครับ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ รถขนน้ำแก่น้ำก็มากันอย่างมากมาย มาบ่ขาดสายครับ หนองน้ำหนองนี้เป็นที่อยู่ในที่ชุมชนครับ อยู่ในที่ชุมชน เป็นน้ำใสสะอาด เป็นหม่องหาอยากหากินของชาวพี่น้องคนอีสานบ้านเฮา ที่มาหาตกเบ็ดตกปลาครับ ลุงเพิ่นก็ได้มาตกปลาคือกัน ก็นั่งถ่าเพิ่นใส่เบ็ดไว้ หาจอบเบิ่งปลาเบิ่งหยังครับ ผมไปถามเพิ่นแล้ว เพิ่นว่าเพิ่นดักกุ้งพร้อม เพิ่นดักกุ้งดักหยังพร้อมครับ เป็นหนองน้ำที่ใสสะอาดมากครับ มีบ้านเรือนข้างๆ เป็นวิวแบบอย่างสวยงามเลยครับ เป็นบรรยากาศแบบร่มรื่น ได้มาพักได้มาหยังแล้วก็เป็นที่รับอากาศได้แบบอย่างดีเลยครับ ร่มเย็นสบายครับผม รถเพิ่นก็มาอีกรอบ มาเอาน้ำเอาหยังครับ ต่อน้ำต่อหยัง เอาน้ำขึ้นไปใช้ประโยชน์ในการเกษตรครับ ในส่วนเนี่ยเพิ่นก็ล้างรถแมคโครครับ เพิ่นล้างรถแมคโคร ลูกน้องเพิ่นก็พากันล้างรถแมคโครครับ ฉีดน้ำฉีดหยัง ใช้สายยางครับ สายยางแบบสายยางแบบ สายยางใหญ่ครับ เป็นสายน้ำดับเพลิงครับ ฉีดครับ จับคนเดียวครับ เปิดแฮงก็ต้องจับสองครับ น้ำแบบอย่างแฮงเลยครับ เพิ่นใส่น้ำยาก่อนเนาะครับเนาะ ใส่น้ำยาล้างจาระบี น้ำล้างคราบน้ำมัน ล้างจาระบีครับ คนงานเพิ่นก็ซอยกันล้างครับ อย่างสะอาดอย่างเนียนเลยครับ ขาวเนียนอย่างใสเนียนเลยครับ แถวนี้รถบ่ขาดสายครับ มาเรื่อยๆ เขามาตกเบ็ดแหน่ เขามานั่งรับลมแหน่ เขามาอันนั้นอันนี้แหน่ หลายอย่างครับ บางคนก็เอาเสื่อเอาสาดมาปูในฮ่มในหยัง มันมีฮ่มข้างในพุ้นครับ ฮ่มไม้ฮ่มป่ามัน โอ้ย มีที่ไปเยอะแยะมากมายครับ เป็นตาเที่ยว เป็นตาหยังอยู่ดอกครับ แต่วันหยุด ครับ วันหยุดก็พาลูกพาหลานมาหาเบ็ดหาหยังมาตกกัน ครับ มากมายหลายที่ ครับ เพิ่นก็ซื้อของมากินมาหยังกัน กันแบบ อย่างงามเลยครับ ล้างกันแบบอย่างงามเลยครับบัดนี้ คนงานก็ตั้งใจกันทำงานแบบอย่างจริงจังครับ นี่แหละครับที่ เจ้านายต้องการลูกน้องจั่งซี้ล่ะครับ เพิ่นตั้งใจเฮ็ดการเฮ็ดงาน เฮ็ดงานเพื่อให้เจ้านายมั่นใจในการทำงานของเพิ่น ตั้งใจทำงาน ที่เจ้านายมอบหมายให้ ครับ ไผเจ้านายคนใดมีลูกน้องแบบนี้ก็สบายใจครับ บ่หนีงาน ถือว่าเฮ็ดงานของเราแล้ว ก็ คือแล้วหน้าที่ ครับ เจ้านายก็สิภูมิใจ ในตัวเพิ่น ครับ ทำงานแบบนี้เด้อครับ เพิ่นฉีดน้ำแฮงครับ ลอยออกมาไกลๆ เพิ่นฉีดก็ น้ำฟงแฮงขนาดเลย ถึงสิฟงแฮงปานใดผมก็ ยับออกมาไกลได้ ยับมาไกลแล้วดึง เข้ามาใกล้ๆ ครับผม รถ 10 ล้อคันนั้นก็ ล้างสะอาดแล้ว มาอีกแล้วคันหนึ่งครับพี่น้อง มาอีกแล้วคันหนึ่ง โอ้ย มื้อนี้มาบักอย่างหลายคันเลยครับ คันนั้นมาอีกแล้วครับพี่น้อง มาอีกแล้วคันหนึ่ง บักอย่างใหญ่คือกันครับ มาอีกคันนะครับ ครับ มื้อนี้ มายัง เพิ่นก็สิแล่นมาพี้ครับ มาเอา รถลงทางพี้ เพิ่นสิเอาลงทางพุ้น 10 ล้อคันนั้นก็สิแล่นถอยออกไปทางใด ครับผม เบิ่งกัน เป็นบุญตาของ ทุกท่านที่ได้เห็นการล้างแมคโครแบบ ให้สะอาดเลยครับ เพิ่นไปจกดินจกตมมา เพิ่นก็เอามาล้างครับ ครับ เสร็จแล้วครับ คันนี้ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว มีอีกคันหนึ่งสิเข้ามาแล้วครับ เสร็จแล้ว ถอยออกมา ถอยออกมาครับ ถอยออกแล้วครับ ถอยออกแล้วครับ ไปแล้วครับ เบิ่งวิธีการเพิ่นครับ แมคโครครับ อยู่กับหม่องใส่มือจั่งแล้วก็หันขาเอาครับ ไปได้แบบสบายครับ นี่แหละจั่งว่าคือกันกับคนครับ เพิ่นมีมือครับ ไปจั่งใดมันก็ต้องใช้มือเป็นประโยชน์ เข้าฮ่มได้แล้วครับ เพิ่นสิไปจอดเข้าฮ่มหรือจอดตากแดด โอ้ จอดตากแดดครับ เบิ่งเพิ่นไป คันนี้ก็เข้ามาข้างหน้าครับ 10 ล้อ 10 ล้อก็เสร็จแล้ว 10 ล้อก็เสร็จแล้วครับ เพิ่นก็สิไปเพื่อให้คันพู้นได้เข้ามา คันที่จอดคิวถ่าก็มีครับ จอดคิวถ่าก็มีครับ ส่วน 10 ล้อคันนั้นก็ไปจอดทางพุ้น แมคโครก็สิแล่นไปเนาะ สงสัยเพิ่นสิเอารถคันนั้นเข้ามา แล้วสิเอารถแมคโครคันนี้ขึ้นคือเก่าครับ ครับ คันนั้นสิเข้ามาละ สิเข้ามาได้บ่ครับ รถอยู่ข้างหน้า เข้ามาบ่ได้ครับ ติดรถ เดี๋ยวเลื่อนรถจักหน่อย เลื่อนรถคันหน้าจักหน่อย คันนั้นก็เอาน้ำอยู่ครับ เลื่อนขึ้นมาจักหน่อย คันปิกอัพคันนั้นก็มาเอาน้ำครับ ต้องหลบให้กันจักหน่อยครับ มันจั่งสิเข้ามาได้ครับ นี่แหละเราต้องเพิ่งกัน น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า เพิ่นว่า หม่องใดเข้าบ่ได้ เฮาหยับให้กัน คนไทยมีน้ำใจครับ คนไทยมีน้ำใจ บ่เห็นแก่โต ทุกสิ่งทุกอย่าง พอซอยได้ซอยไป พอทำได้ทำไป ครับผม มาแล้วครับ แล้วมาเบิ่งวิธีเพิ่นเอารถลงเนาะครับเนาะ เอารถลง เพิ่นสิเอาลงแบบใด เพิ่นก็แล่นเข้ามาใกล้ๆ กันครับ เพิ่นสิเอาลงแล้ว ลงไปได้ครับ ครับ เพิ่นสิเอาลงครับ นี่ครับ เฮากำลังสิเอาขึ้นมาเอารถลง เพิ่นสิเอาลงจั่งใดครับ เบิ่งเพิ่นก่อน สองคันจอดข้างกัน ส่วน 10 ล้อคันนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กางปีกแล้วครับ ถ้าเป็นนกครับ ถ้าเป็นนกก็กางปีก ตากปีกให้แห้งครับ พอแล้วครับ ขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นไปบนรถแล้ว เบิ่งส่วนเวทีเพิ่นสิเอาลงแบบใด เอาเบิ่งกัน เริ่มนะครับ เริ่มสิเอาลงแล้วครับพี่น้อง เบิ่งกันแบบจ๋าๆ เลยครับ มนุษย์ต่างดาวสิลงรถครับ ไปแล้วครับ เอามือขึ้นแล้วครับ มือยกขึ้นมาครับ มือ แล้วก็ค้ำลงไปครับ ค่อยๆ ไปครับ ดูครับ การที่เพิ่นเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเป็นจั่งใดครับ ดูครับ รถคันนี้ ล้อลอยแล้วครับ ล้อข้างหน้าลอยแล้วครับ ลอยแล้วครับ ลอยแล้วครับ ลอยแล้ว แต่ว่าก็บ่มีอันตรายครับ เพราะว่าเพิ่นมีระบบของเพิ่น ให้ลงแบบนิ่มๆ แบบก็ได้ครับ หันหน้ามาแล้วครับ หันหน้ามาแล้วครับ เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใด เบิ่ง เบิ่งเพิ่นครับ เพิ่นหันหน้ามา อ๋อ เพิ่นสิเลื่อนลงมาแนมเบิ่ง สิบ่ให้รถ 10 ล้อที่แก่เพิ่นมาบ่ให้ลงแฮงครับ ให้ลงแบบนิ่มๆ ลงแบบนิ่มๆ ครับ มีวิธีของเพิ่น โอ้ เอามือซอยจับครับ บ่ให้รถลงแฮงครับ ขึ้นมาปั๊บลงแบบนิ่มๆ ครับท่านผู้ชม ลงแบบนิ่มๆ นิ่มๆ ครับ ปั๊บ เห็นบ่ครับ โอ้ แบบนิ่มแฮงครับ นี่นะครับ เพราะว่าการขับแมคโครเฮาเฮ็ดแฮงมันก็แฮง มันเสียของ คือให้ลงนิ่มๆ รถเฮาก็ยังดี ยังใช้ประโยชน์ได้นานได้โดนครับ เพิ่นสิมาล้างสองคันสามคันครับ ท้ายคลิปนี้ผม ผอ.ศรี กะสิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะ ท่านผู้ชมทุกท่าน มีคอมเมนต์หยังก็คอมเมนต์เข้ามาในนามของ ผอ.ศรี ในช่องของ ผอ.ศรี ได้เลยเด้อครับเด้อ ผมพร้อมยอมรับคำคอมเมนต์ทุกกรณี บ่ว่าสิเป็นคอมเมนต์หยังก็ว่าก็ซ่างครับ ท้ายคลิปก็ขอกราบขอบคุณทุกๆ ท่านเนาะครับเนาะ ที่เข้ามาชม ในคลิปของผอ.ศรี ท้ายคลิปนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนจงมีความสุข สิปีใหม่แล้ว คิดเงินให้ได้เงินครับ คิดทองให้ได้ทองครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดีครับ